การให้เจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้างรัฐบาลกลางทุกคนราว สี่ ล้านคนต้องฉีดวัคซีนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังบอกว่าการระบาดที่เกิดขึ้นเกิดในหมู่ของคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ จึงเรียกร้องให้รัฐต่างๆมอบเงินสดเป็นเครื่องจูงใจ เสนอให้แจกเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ให้แก่ผู้ออกมาฉีดวัคซีนโดยนำเงินมาจากงบฟื้นฟู หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์มาใช้ค่ะ
หมด
ก็หมดเวลานะคะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับสรุปข่าวภาคเที่ยงค่ะคุณสศิธรกุวังคดิลกและดิฉันสศิธรสังสมธนะพร้อมทีมข่าวสำนักข่าวไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่ MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด
MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ค้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่เราทุกคนทำได้ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน หากเดินทางไปในที่สาธารณะพบปะผู้คน ให้เว้นระยะห่างที่ปลอดภัยจากผู้ที่ไอหรือจาม ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ MCOT Radio Network ร่วมให้ทุกคนใส่ใจสุขอนามัยปลอดภัยโควิด สิบเก้า
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคทำเนียบรัฐบาลประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับศุกร์สิ้นเดือนนะครับแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันในเรื่องของการแถลงข่าวกันด้วยนะครับวันนี้จะมีการติดตามนะครับในส่วนของสถานการณ์ภาพรวมการระบาดในประเทศไทยรวมถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆนะแล้วก็ความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนกันด้วยเริ่มต้นการแถลงช่วงแรกนะครับโดยท่านโฆษกสบค นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการแถลงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับตอนนี้ก็ ใกล้สิ้นเดือนหรือเพียงแค่วันเดียวนี้เท่านั้นนะครับ สถานการณ์ของการติดเชื้อในประเทศไทยเราก็ยังมีจำนวนที่ เอ่อเรียกว่าตัวเลขไต่ระดับขึ้นมานะครับตอนนี้วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องระดับของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มา วันสองวันนี้นะครับ แล้วก็ไปดูในสถานการณ์ของทั้งโลกก็เป็นลักษณะขาขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่าวันนี้ทั้งโลกก็เพิ่มขึ้นมา หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตัวเลขของทั้งโลกที่สะสมมาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านกับเกือบสองร้อยล้านแล้วอีกไม่กี่วันก็คงจะขึ้นถึงระดับนั้นนะครับ แล้วก็การเสียชีวิตของทั่วโลกณช่วงตอนนี้ก็เหมือนเป็นตัวเลขชันที่ประมาณหมื่นกับสามร้อยเจ็ดสิบสามคนมีคนสี่ล้านสองแสนกว่าคนที่เสียชีวิตไปก็ สร้างความเสียอกเสียใจกันไปในหลายๆประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญเผชิญหน้าด้วยกันนะครับขณะเดียวกัน การเกิดเคสใหม่ในประเทศที่เคยบอกว่าลดน้อยถอยลงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรืออินเดียตอนนี้ดูเหมือนตัวเลขกำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ new case ของหรือว่ารายใหม่ของทาง สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับแล้วก็มี การรายงานสถานการณ์ของทาง อินเดียอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับแล้วก็อินโดนีเซียประเทศในทางเพื่อนบ้านของเราก็ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบสี่ ครับ ในตอนนี้นะครับเราต้องมาดู สถานการณ์ที่สำคัญก็คือเรื่องของการรักษานะครับ ก่อนที่ไปที่การรักษาเอาหายก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็ เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะครับตอนนี้ รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อื่นๆด้วยรวมถึงโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบหก รายนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งกลับมาจากทาง จังหวัดทางอีสานใต้นะครับในเขตรับผิดชอบในฐานะผู้ตรวจราชการอยู่ก็เห็นสถานการณ์ของการเคลื่อนย้ายของผู้ที่เป็นแรงงานของทางภาคอีสานกลับไปยังถิ่นเดิมนะครับก็ทำให้การติดเชื้อแล้วก็มีการกระจายตัวของคนที่เข้าโรงพยาบาลต่างๆก็เป็นภาพตามนี้นะครับ ขณะที่อาการหนักจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง ราย มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว สิบเจ็ด ล้านเศษๆนะครับของโดสนะครับแล้วก็เข็มที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สะสมละ สิบสาม ล้าน สองแสนกว่าคนกว่ารายนะครับเข็มที่สองอยู่ที่ประมาณ สามล้านเจ็ดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการพยายามของทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขประชุมคณะกรรมการ อี โอ ซี นะครับ ก็ได้มีการสั่งการให้ทางเขตตรวจราชการทั่วทั้งประเทศนะครับได้มีการช่วยกันในการที่จะเพิ่มจำนวนของคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่ม เอ่อเราเรียกชื่อเล่นว่า หกศูนย์แปด นะครับก็คือผู้ที่สูงอายุ เจ็ด กลุ่มโรคแล้วก็มี คนที่เป็นหญิงท้องด้วยนะครับ แล้วตอนนี้อาจจะต้องเพิ่มผู้ที่มีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อวานนี้มีคนที่เข้ามาฉีดเพิ่มเติม สี่แสนสองหมื่น กว่าคนนะครับ เป็นเข็มที่หนึ่ง สามแสนหก แล้วก็เข็มที่สองเนี่ย ห้าหมื่นสาม โดยประมาณนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วมาดูภาพที่อ๋อมาดูการเสียชีวิตก่อนแล้วกันนะครับเป็นกรุงเทพมหานครยังเป็น ส่วนใหญ่อยู่ห้าสิบห้านะครับ สมุทรปราการสมุทรสาครปทุมธานีแล้วก็นครปฐมนะครับก็ไล่เรียงลงมานะครับ ในกลุ่มของจังหวัดทางภาคใต้ก็เป็นปัตตานีนราธิวาสสงขลาตรังระนองนะครับภาคอีสานก็มีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนครพนมอุดร สกลนคร ทางภาค เหนือก็คือสุโขทัยนครสวรรค์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับแล้วก็ส่วนทาง ภาคทางภาคกลางนะครับออกไปก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีตราดประจวบนะครับแล้วก็ปราจีนบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้ก็ยังเป็นชายมากกว่านะครับหกสิบสอง มีเมียนมาอยู่ห้านะครับแล้วก็ค่ากลางยังเป็นผู้ที่สูงอายุอยู่คือหกสิบเจ็ดนะครับ เสียชีวิตนี่ก็พบว่ามีเสียชีวิตที่บ้านเก้ารายนะครับอยู่ที่กทมแปดแล้วก็ปทุมธานีหนึ่ง ส่วนเรื่องของการมีโรคประจำตัวแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่อการติดโรคก็ยังอยู่ใน ภาพที่เราเห็นภาพ เดิมๆนะครับเช่นความดันสูงเบาหวานนะครับแล้วก็ไปดูในสถานการณ์ที่เป็น ภาพกราฟนะครับจะเห็นว่าเป็นลักษณะของตัว สูงชันขึ้นของตัวเลขนะครับซึ่งณตอนนี้มีการตัวเลขที่เดินทางเข้าประเทศเพียงแค่แปดนะครับในเรือนจำตัวเลขเป็นสามหลักครับหกร้อยแปดสิบเอ็ดการตรวจเชิงลุกก็ สามพันแปดร้อย แล้วก็เข้าสู่ระบบบริการนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะครับซึ่งตรงนี้ก็เมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมการแพทย์ก็บอกว่านี่คือเหตุที่ทำให้ณตอนนี้ปัญหาของการครองเตียงล้นเตียงก็เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้การบริการในภาคของทางด้านสาธารณสุขนะครับที่ ทำให้เห็นภาพว่าเตียงไม่พอนะครับก็เกิดขึ้นจากปริมาณเคสที่มีจำนวนมากครับ ไปดูผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับก็มีกาตาร์หนึ่งราย กับสหราชอาณาจักรหนึ่งรายนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแล้วก็สเปนอีกหนึ่งรายซึ่งก็เข้าในระบบของทางภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็สมุยพลัสที่ทางสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้รับการดูแลรักษา ไปอยู่ในขณะนี้นะครับ ในส่วนของ เอ่อทางกัมพูชามีเข้ามาสองรายนะครับผ่านทางพรมแดนทางทางบกนะครับแล้วก็ทางมาเลเซียสามซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นช่องทางธรรมชาติอยู่นะครับ ไปดูในภาพกราฟนะครับก็จะเห็นว่าต่างจังหวัดจะเป็นภาพที่จะมา ล้อกันทางของทางภาพของทั้งประเทศนะครับเพราะว่า จำนวนเปอร์เซ็นต์ของต่างจังหวัดไล่แซงขึ้นมาในช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณกลางเดือนขึ้นมานะครับจากการที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงานกลับไปยังพื้นที่เดิมนะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกราฟสีเขียวกับกราฟสีแดงเราจะเห็นเป็นภาพที่ เป็นขาขึ้นคล้ายๆกันนะครับสิบอันดับก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมุทรปราการนะครับรองลงมา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก แล้วก็สมุทรสาคร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับนอกนั้นก็ต่ำกว่าพันคือชลบุรีนนทบุรีฉะเชิงเทรา นครปฐมอุบลราชธานีปทุมธานีและสงขลานะครับ มาดูในภาพที่จะเห็นการรายงานว่า ในเขตต่างจังหวัดเราใช้เขตสุขภาพนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ หนึ่ง สองกับสามนี่จะเป็นเขตในทางภาคกลางออกไปทางภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นการนำเชื้อเข้าคำว่านำเชื้อเข้าก็คือเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแล้วเข้าไปยังในจังหวัดของตนนั้นนะครับส่วนสีส้มก็จะเป็นสีที่บอกว่าเป็นการติดเชื้อในพื้นที่ก็จะเห็นนะครับว่าในของทางภาค ทาง ภาคกลางกับภาคทางเหนือเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า มีภาพที่ใกล้เคียงกันทั้งผู้ที่ ติดเชื้อในพื้นที่โดยเฉพาะที่ตากในพื้นที่ก็จะเยอะนะครับ แต่สุโขทัยจะเป็นการเป็นการนำเข้านะครับซึ่งขึ้นคล้ายๆกับลักษณะของแรงงานที่กลับบ้าน จะไปเห็นภาพชัดก็คือเขตเจ็ดเขตแปดซึ่งหมายถึงทางอีสานนะครับสองเขตนี้อยู่ทางอีสานก็คือร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่น เราจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นคนที่ย้ายถิ่นกลับไปนะครับเช่นเดียวกับเขตแปดอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับก็เป็นตัวอย่างสามจังหวัดนี้ก็จะเห็นภาพชัดว่าเป็นคนย้ายถิ่นกลับไปนะครับเช่นกันกับทางเขตเก้าเขตเก้าที่สุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมินะครับ เขตสิบที่อุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธร แต่ของนครราชสีมาจะมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นการติดเชื้อภายในของทางจังหวัดขึ้นขึ้นมาส่วนภาคใต้คือเขตสิบเอ็ดและสิบสองนครศรีธรรมราชนรองระนองสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ทางสิบสองก็คือสงขลายะลานราธิวาสเป็นตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่าเป็นสีส้มซึ่งเป็นการติดเชื้อในพื้นที่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนั่นคือภาพที่เราได้เห็น ปรากฏการณ์ที่จะมีความสอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดในปัจจุบันนะครับ วันนี้ในที่ประชุมก็ได้รับทราบถึงรายงานว่าในคลัสเตอร์ต่างๆของทั้งประเทศมีคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นคือสมุทรปราการครับเป็นบริษัทระบบกำลังไฟฟ้านะครับที่สมุทรสาครก็จะเป็นบริษัทยางรถยนต์โรงงานผลิต ตภัณฑ์ปลาปลานะครับ อันนี้เป็นเลขหลักสิบนะครับสิบสี่กับสิบสามแล้วก็ที่อำเภอเมืองชลบุรีก็จะเป็นโรงงานปรับอากาศนะครับอันนี้มีสิบห้าครับ ที่ปทุมธานีก็จะเป็นบริษัทยางรถยนต์ โรงงานแม่แบบ เซรามิกอันนี้ที่สงขลานะครับเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น ตรงนี้ที่มีความสำคัญวันนี้ที่ประชุมทางสบค
MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
คิงสเตลล่ากาดไม่ตก take หนึ่งครับ
เอาเลยนะคะ King Stella กาดไม่ตกด้วย Hygienic Spray ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนพื้นผิวและอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์
อ้าว โฆษกไปไหนอ่ะ สงสัยจะรีบไปซื้อ King Stella Hygienic Spray มาใช้แน่เลย เพราะมีสาร บี เค ซี ที่ เอ็น ดี เอ และภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแนะนำว่า เป็นสารที่ฆ่าเชื้อไวรัสชนิดมีเปลือกได้ พร้อมด้วยกลิ่นหอมจากยูคาลิปตัสออยล์มาช่วยหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วย Hygienic Spray ของ King Stella กันดีกว่า
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธัญวัฒน์ ชัยตระกูลชัย และปรัชญาอรเอก
สนับสนุนโดย สมาชิกบางจากที่ได้รับสิทธิ์วันธรรมดาเที่ยวดีมีคืนกับบางจากแล้ว อย่าลืมเดินทางข้ามจังหวัดในวันธรรมดา เติมบางจาก ห้าร้อย รับ ห้าสิบ ขยายเวลาถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ The Super App ซี อาร์ เอ็ม ระบบซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเป็นหนึ่งในใจลูกค้า จาก Metro System ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก เจ็ด ห้า และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ครับ
ก็ หลังจากที่ไซมอนเบลนะฮะถอนตัว นะฮะจากทีมโอลิมปิกหญิงนะฮะของสหรัฐอเมริกานะครับ
อ๋อ จิมนาสติกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเออยิมนาสติกหญิงนะฮะของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ตอนแรกก็คิดว่า อันนี้น่าจะทำให้การได้เหรียญทองติดต่อกันเป็นสมัยที่สามหรือที่ห้าก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
หมดหวังปรากฏว่าสุนิสาลีฮะ
ใช่ครับ
เออได้เหรียญทอง
เป็นอเมริกันเหมือนกันโอ
นะครับซึ่งก็เป็นเอ่อเนี่ยแหละฮะเป็น
้
ลูกครึ่งม้งนะครับ
โอ้
เป็นลูกครึ่งม้งนะครับ
ครับ
กับอเมริกันนะครับตอนแรกเนี่ยทางผมอ่านข่าวเนี่ยทางสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยจะติดต่อนะ
โอ้ โอ
ให้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะ
้
ในการแข่ง
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
แข่งซีเกมเนี่ยนะฮะ แต่ว่ายังมีความคืบหน้าไม่มีความคืบหน้านะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้จาก มติชนนะฮะสุนิสาลีลูกครึ่งม้งคว้าเหรียญทองยิมนาสติกโอลิมปิกให้สหรัฐอเมริกา
ครับ
นะฮะก็ นะครับ วันนี้ก็รายงานให้ทราบนะครับ สุนิสาลีเนี่ยเกิดวันที่เก้ามีนานะฮะมีคุณพ่อเป็น
อืม ครับ
ชาวเขาเผ่าม้งจากประเทศไทยนะฮะ
โอ้ไทยเลย
จากไทยเลยก็คือเป็นชาวเขาเผ่าม้งที่อยู่ในไทยนี่แหละนะครับ
ครับครับ
แล้วก็คุณแม่เป็นชาวอเมริกัน นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ โดยก่อนแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกเนี่ยเธอได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณขาและเท้าแต่ว่าก็หายทันเข้าชิงชัย
ครับ
นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยได้ติดต่อให้สุนิสามาเล่นทีมชาติไทยในศึกซีเกมสองพันหนึ่งที่เวียดนามแต่ไม่คืบหน้า นี่ก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาก็ไปแข่งในนามสหรัฐแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ตอนหลังเขาก็พ่อแม่เขาหย่ากันแล้วก็คุณแม่เขาก็ ก็ไป อยู่อเมริกาไงใช่ไหม
ครับ
ก็ไปเจอ อันเนี้ยนะฮะ อันใหม่นั่นก็ว่าไปนะฮะ
อืม อืมครับ
เล่าให้ฟังเฉยๆวันนี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีนะฮะท่านผู้ฟังครับ
ใช่ ครับเรื่องอะไรครับอาจารย์
เอ้าก็ วัคซีนไง
อ๋อ
จริงๆนึกว่าจะมาวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ
เออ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 
นะฮะเพราะว่าตอนแรกบอกมาวันยี่สิบเก้าแต่ว่าก็เลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบนะครับ
ครับ อืมอืม
ข่าวดีก็คือวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
มาแล
นะฮะจากสห้รัฐอเมริกาถ้าไม่ผิดแผนอีกนะเพราะว่าเขาก็บอกว่าจะมาวันนี้เนี่ยนะครับ
ว ครับ
และข่าวดีก็คือว่าทางสวดักเวิร์ดเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ลูกครึ่งไทยเหมือนกันนะฮะลูกครึ่งไทยนะครับ
ครับ อืม
ก็บอกว่า จริงๆเนี่ยเราอาจจะได้ สองจุดห้า นะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้หนึ่งจุดห้า
โอ้โห
ก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกล้านหนึ่งเดี๋ยวก็ดูซิว่าจะได้เมื่อไหร่ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็ทยอยส่งความช่วยเหลือมาให้ประเทศไทย
อืม บริจาคเราเต็มไปหมดเลยอาจารย์
นะครับจริงๆก็ไม่ได้ให้ไทยอย่างเดียวเราก็ให้แถบนี้แหละนะ
คือเออ
เราก็ให้แถบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศแถวอาเซียนเนี่ยก็กำลังหนักมากนะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
นะฮะหนักมากนะฮะอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
เป็นที่หนึ่งของโลกไปต้องหลายวันจนอเมริกาจะแซงแล้วนะฮะ
อืมอ๋ออเมริกาตอนนี้กลับมาอีกครั้งเหรอครับอาจารย์
นะฮะ แปดหมื่นกว่าแล้วคุณ
ว้าย
อเมริกาแปดหมื่นกว่าแล้วนะฮะ
ครับ
นะฮะอเมริกาล่าสุดเนี่ยก็ก็ประมาณ แปดหมื่น กว่านะฮะ แต่ว่า
อืม
อเมริกาเนี่ยเขาก็เสียชีวิตน้อย นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ที่เขาติดเชื้อเยอะเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีคนไม่ฉีดเยอะไง
อ๋อ
เออมันมีคนไม่ฉีดเยอะมีคนต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ฉีดแต่คุณ
อื
ไม่ฉีดแม้กระทั่งโดสเดียวเลยนะ
ม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ้โห
เพราะว่าฉีดสองโดสเนี่ยแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ ทีนี้พอไม่ฉีดปุ๊บเนี่ยไอ้รัฐที่ไม่ฉีดก็ติดกันหนักเลยอ่ะ
ครับ อืม
และไอ้คนที่ฉีดไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ฉีดอย่างที่เรียนไปแล้วเนี่ยมันก็ติดหนักอ่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะถึง
ครับ
แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คน
อืมเยอะเลยอ่ะ
ในอเมริกานะฮะอันดับหนึ่งน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะฮะ แล้วก็เสียชีวิต
ครับ
สี่ร้อยแปดสิบสาม คนนะฮะ แล้วก็การเสียชีวิตนี่ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคุณดูนะ
อืม ครับ
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเสียวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะ ตุลาเนี่ยติดเชื้อเยอะนะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนเสียชีวิต สามร้อยยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยติดเชื้อ
ครับ
หกหมื่นห้าพัน เสียชีวิต สองร้อยสามสิบสาม วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยติดเชื้อน้อยแล้วก็เสียชีวิตน้อยคือ ห้าหมื่นสี่พัน เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบหก นะฮะ แต่ว่า
ครับเขาจะเป็นแบบอินเดียเลยไหมอาจารย์จนปล่อยให้มัน herd immunity เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่สิไม่สิอินเดียมัน
ไม่ใช่ไหม
มันจะไป herd ได้ยังไงเราอันนั้นเขา
เออ
เขาฉีดวัคซีนน้อยอันนี้ก็ฉีดวัคซีนเยอะ
อ๋อครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็จะติดเป็นแสนกว่าเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีคนไม่ยอมยอมไม่ยอมฉีดวัคซีน เออไม่ยอมฉีดวัคซีนไม่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่มีทางจะมี
อืม
herd immunity ได้ยกเว้นว่าคุณจะติดเชื้อกัน ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
คือหมายถึงว่าสมมุติว่าเท็กซัสเนี่ย
ต้องเยอะจริงๆอืม
สมมติว่าเท็กซัสแต่ฉีดวัคซีนไป ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่สมมุติว่าฉีดวัคซีนเป็นสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่าไอ้
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะ มันจะต้องติดเชื้อกันไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันถึงจะเกิด herd immunity ซึ่งแปลว่ามันจะต้องตายกันมหาศาลนะ
โอ้โห โอ้โห มันจะใช่ใช่ตัวเลขมันจะยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่
คือมันต้องตายมหาศาลนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อันนี้ก็แปลกที่ว่าอันเนี้ยคือนี้ก็เป็นจุดอ่อนของประเทศที่ว่าให้เสรีมากเกินไป
ครับ
นะฮะก็คือพอให้เสรีมากเกินไปปุ๊บเนี่ย นะฮะอันเนี้ยก็จะ เรียกว่าไม่ฉีดกัน พอไม่ฉีดกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะครับ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็
คนอเมริกาเขาเป็น anti vaxxer เยอะอะคือเป็นคนที่เขาแบบ anti วัคซีนอะมันมีคนกลุ่มนี้
ก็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 คงก็ต้องตายไปอะนะเราเราเลยก็ตายไปอะ
อืม <laughs> natural selection ใช่ไหมอาจารย์
เขา คือเขาอาจจะต้องตายก็ได้นะถ้าเขาอันนี้เพราะว่าไอ้ตัว
เออ
ไอ้ตัวเดลต้าเนี่ยมันมันเสียชีวิตง่ายด้วยนะ
อืมใช่
คือคุณไม่ฉีดเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่คุณจะต้องตายหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างคุณเนี่ยจะต้องตายนะ
อืมใช่อาจารย์พูดถูก
แล้วก็ความสัม
มันคือความเสี่ยง
แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่เป็นเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักกันอาจจะต้องสะบั้นนะ เพราะเขามีรายงานว่าเนี่ยมันมี
อืม
อ่าเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่เขามี มีเขาฉีดวัคซีนครบแล้วแล้วเขามีลูกเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีคนเนี่ยที่ชอบมาบ้านเขาเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนและคนเนี้ยติดโควิด
อ้าว
พอติดโควิด
ก็ยิ่งมีปัญหากันเลยสิ
พอติดติดโควิดปุ๊บเนี่ย อ้าวแล้วก็ถ้าเกิดลูกเขาติดด้วยทำไงอ่ะ
เออใช่
เพราะว่าลูกเขาก็ยังฉีดวัคซีนไม่ได้
ทุก เออ
แล้วก็หลายคนเนี่ยก็มีคนที่แบบไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดเชื้อนะฮะ
ครับ
นะฮะเนี่ยถ้าอยู่ในดงของคนที่ฉีดเยอะๆเนี่ยก็จะถูกประณาม
ใช่ใช่โดนประณามชัวร์
เออแต่เนี่ย
ไม่ต้องรอช้าเลย
อเมริกาเนี่ยก็ฉีดกันวันเหลือประมาณวันละห้าแสนคน
ครับ
จากเดิมเนี่ยฉีดกันวันละสามล้านกว่า
อืม
เนี่ยวัคซีนเขาก็พร้อมอยู่แล้ว ถ้าไม่ฉีดเนี่ยก็เอามาให้ไทยแล้วเดี๋ยวเอาคืนไป
เออใช่ใช่
นะไทยเราเนี่ยก็ไม่มีวัคซีนฉีด
ครับคนเนี่ยอยากฉีด <laughs> แต่ไม่มี
ส่วนอเมริกาเอออเมริกาเนี่ยไม่ฉีดวัคซีน นะฮะ มันจะต้องรอให้คนตายกันเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะฉีดกันนะ ใช่ไหมอันนี้ก็แปลกเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเห็นว่า
อืม
ในอนาคตเนี่ยก็ไม่แปลกที่จีนเนี่ยมันจะเติบโต
ใช่เพราะจีนเขาอำนาจเด็ดขาดอ่ะเรื่องการบังคับฉีดเรื่องทุกอย่าง
ใครไม่ใคร ใครไม่ฉีดเนี่ย
อืม
เอาไปจัดการเลย นะฮะอันนี้ไม่ฉีดก็ไอ้นี่ก็ไม่กล้าอ่านี่ก็ฝรั่งเศสก็จะประท้วงอะไรเงี้ยนะ
เออ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ยังยังไม่ได้ฉีดทุกคนเลยนะอเมริกาไม่ใช่ไม่มีวัคซีนนะ
คือไม่ยอมฉีด
ไม่ยอมฉีดมีอยู่คนหนึ่งไงมีอยู่คนหนึ่งเขาไปถามเขาบอกว่าถ้าจะให้อย่างนั้นเนี่ยฉันยอมออกจากงานเลย
<laughs>
อย่างนี้เลยนะ
โอ้
ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มี
ไม่มีวัคซีนจะฉีด
ไม่มีวัคซีนไฟเซอร์จะฉีดเนี่ยวัคซีนไฟเซอร์ที่จะมาเนี่ย นะก็ไม่รู้ว่าก็จะได้ฉีดหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าบางคนก็จะได้ไปฉีดไอ้แอสตรามาแล้วอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะฮะทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ได้เรียนท่านผู้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะมียาที่ผลิตออกมานะ
ใช่ใช่ใช่ยาที่จะได้รักษานะ
นะฮะ ยารักษานะคือใครที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ามียารักษาปุ๊บเนี่ยอเมริกามันอาจจะไม่ฉีดวัคซีนกันมากก็ได้มั้ง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวรอยารักษาไงใช่ไหม เออนะฮะ ทีนี้เนี่ยยารักษาเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าไอ้ยารักษาเนี่ย มันจะต้องรอรัฐบาลซื้อเปล่า
เออจะต้องเป็นแบบ
ใช่ไหมฮะ
จี ทู จี หรือเปล่าเหมือนกับวัคซีนที่ต้องให้รัฐบาลสั่ง
ใช่ไหม เออแล้วไอ้รัฐบาล
โอ้ถ้ามันเป็นแบบนั้นนี่เครียดเลยนะอาจารย์
ถ้าละถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะต้องออกข่าวมา เพราะว่าถ้ายาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอย่างยาเนี่ยฟาวิพิลเวียเนี่ยซื้อเองได้ไหมไม่ต้องไม่ต้องผ่านรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันมียาหลายตัวเลยนะที่ไม่ต้องผ่านรัฐบาลถ้าการซื้อวัคซีนต้องผ่านรัฐบาลซื้อยาเนี่ยไม่ต้องผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านเนี่ย
เออ
สมาคมโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรมันต้องออกมาแล้วว่าเนี่ยเรากำลังสั่งจองยาแล้ว
เขาจะสามารถสั่งกันเองได้อย่างสนุกสนานเลยอะใช้คำพูดนี้เลยอ่ะ
เออ ใช่ไหมฮะคุณก็จะต้องออกข่าวมาเลยว่ามันจะต้องสั่งกันแล้วคนมันจะได้
เออ ใช่ใช่ใช่
เบาใจมั่งเพราะว่าตอนนี้ ติดเชื้อกันเนี่ยวันหนึ่งก็เกือบจะ สองหมื่น อยู่แล้ว
หนักหนามาก
ถ้าเอาตัวเลขจริงๆมันอาจจะถึงไปแล้วด้วยเมื่อวานนี้มีคนเสียชีวิตที่บ้านถึงยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
ใช่ใช่ โอ้โห
ตายที่บ้านเนี่ยนะฮะท่านผู้ฟังครับ ยี่สิบเอ็ดคนท่านทราบแล้วนะฮะหมายถึงว่าอะไรไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้
โอ้โห โอ้
ซึ่งก็พูดตรง
ทำไมมัน
พูดตรงๆก็คือว่ามันก็ต้องทำใจนะเพราะว่า
ใช่
คนอยู่ในระบบเนี่ยตอนนี้นะฮะเราแสนกว่าคนแล้วอะ
ครับ
แสนกลางๆแล้วด้วยซ้ำไป แล้วถ้าเป็นแบบนี้หายวันละแต่คนหายเพิ่มมันก็เยอะนะเมื่อวานหายเพิ่มตั้งเกือบหมื่น
อืม โอ้ก็ดีนะมันก็เป็นข่าวดีที่มันท่ามกลางข่าวร้ายนะ
นะฮะ แต่มันติดไปหมื่นเจ็ดนะคุณมันบวกต้องแปดเกือบแปดพันน่ะ
อื
คือหายเพิ่มเยอะก็จริงแต่ติดเพิ่มมันก็เยอะ
ม ครับ
ถ้าคุณติดเพิ่มนะฮะถ้าคุณติดเพิ่มอย่างเงี้ยหมายถึงว่าผู้ผู้หายเนี่ยน้อยกว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย วันละ เจ็ดพัน สมมุตินะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งคุณจะมีในระบบนี้ สองแสน กว่านะ
โอ้โห
แล้วระบบที่ไหนมันจะไปรองรับได้ล่ะ
ใช่มันไม่ได้หรอกมันไม่มีอะไรรองรับได้แน่นอนอาจารย์หนักขนาด
รองรับไม่ได้นะฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูต่อนะฮะเมื่อวานนี้เรียนให้ทุกฟังฟังนะครับว่า
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่สามบริษัทนะครับ ที่กำลังนะฮะ
ครับ
จะแข่งขันกัน ในการผลิตยา นะฮะเพื่อ
อืม
รักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยสามบริษัทก็บอกท่านผู้ฟังไปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก็คือบริษัทไฟเซอร์
อ่าไฟเซอร์ใช่
นะฮะแล้วก็บริษัทเมอร์ก
ครับ
แล้วก็บริษัทชิออนกิ
อืม
ชิออนกิเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เนี่ยสามบริษัทเนี่ยนะฮะก็ออกมาเนี่ยเพื่อที่ จะเข้ามาเติมช่องว่างที่ว่าวัคซีนมันอาจจะไม่พอหรือว่าจะมันมีคนไม่ไม่ฉีดวัคซีนใช่ไหม อย่างตอนนี้อย่างที่เรียนให้ทุกฟังไปแล้วเนี่ยในเมืองนอกเนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้
ครับ
ฟาวิฟิลาเวียนะฮะ เขาใช้เลมดิซิเวียเลมดิซิเวียนะของบริษัทจีลีดนะฮะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็นะมันก็จะมีหลายตัวอยู่แต่ที่ดังๆคือเลมดิซิเวียนะครับ
ครับฟาวิพิโลเห็นคนขายอยู่ด้วยนะอาจารย์
ทีนี้เนี่ย มีไหม มีคน
มีคนขายอยู่จริงๆมันห้ามขายมันห้ามขาย
มีคน
over the counter มันคือห้ามขายกันเองอะแต่ผมก็เห็นคนมีการขายอยู่กล่องละแปดพันอาจารย์
อ่า โอ้ยจริงเปล่า ทำไมมันแพงจังเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นมันเป็นยาสามัญแล้ว
จริง ก็ อืมสั่งได้หมดเลยเหรอครับทุกคนซื้อได้เหรอ
เออก็พูดง่ายๆวัคซีนยัง <laughs> นะ เออนะฮะก็มีเงินแล้วกัน
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเงินใครที่มี
เออใช่ต้องมีเงิน
connection เนี่ยก็โชคดีไป แต่ถ้าทุกฟังถ้า
ใช่ใช่ อีกแล้ว
ถ้าทุกฟัง อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฟังต่อได้นะฮะ
ครับ
ทาง
เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้าครับ YouTube YouTube อืม
YouTube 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 แล้วกดไปที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะครับพักสักครู่ครับ
ครับครับผม
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย และปรัชญาอรเอก
สนับสนุนโดย สมาชิกบางจากที่ได้รับสิทธิ์วันธรรมดาเที่ยวดีมีคืนกับบางจากแล้ว อย่าลืมเดินทางข้ามจังหวัดในวันธรรมดา เติมบางจาก ห้าร้อย รับ ห้าสิบ ขยายเวลาถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ The Super App ซี อาร์ เอ็ม ระบบซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเป็นหนึ่งในใจลูกค้า จาก Metro System ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก เจ็ด ห้า และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว